สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Rainbow Six part ที่ สี่สิบ กันแล้วไม่รอช้ารับชมกันเลย โอเคครับ แล้วก็มาอยู่ชายฝั่ง จากชายฝั่งฝั่งไหน ตอนนี้เราต้องเป็นฝ่ายป้องกันก่อนครับ ด่านนี้ต้องเล่น เอ่อ เอาตัวนี้ก็ได้ ไม่รู้ว่าเอาตัวนี้ก็ได้ แต่อีกใจหนึ่งดูกัน มีตัวอะไรให้เล่นไหม อืม มีเกาะ เอานี้แหละ อ่ะ เอานี้แหละ
Secure the area. Keep the bombs protected.
โอเค มา ฉาบตรงไหนดี ตรงนี้ฉาบได้ ข้างบนนะฉาบได้ไหม ไม่น่าได้ ก็ปิดเลย ปึ๊บ
Wall fortified.
อะไร
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
ช่วยปะล่ะ อ่ะ
Down to ten seconds.
<laughs> อืม
Down to five seconds. Op four has located a bomb.
เละเป็นขนม เลย อ๋อ ไม่ต้องห่วงครับ skill ตัวนี้มัน เพื่อนดึงออกปุ๊บ เราก็กลับมาใช้ได้ต่อครับ
Door secure.
ทั้งหมดจะมีอยู่สามอัน เห็นไหม พอเพื่อนดึงออกปุ๊บ มันก็ยังกลับมาเข้ากระเป๋าแล้วครับ ก็ถือว่าดี
Be advised, Op four has located a bomb.
Doorway barricaded.
ดีไปอีกแบบครับ เฮ้ย อะไรเฉียว ยิงหัวเพื่อนเอาเนี่ย
Has been compromised.
เดินวนอยู่ได้ ไม่เคยเดินหรือไงเพื่อน ใครโทรมาครับ น่าจะไม่มีนะ เห็นอยู่ อือหือ ยิงช้าไปครับ ตัวนี้มองเห็นอยู่ สแกนให้เพื่อนได้อยู่ ไม่ต้องห่วงเรา เราปิด ไอ้ตรงเนี่ย เออเนี่ย เราปิดตรงนี้ไว้แล้วหนึ่ง แล้วตรงห้องที่เพื่อนอยู่ก็ปิดไว้หนึ่ง แค่ปิดนะ อะไรของเขา
Op four, last operator standing.
ทำไมอยู่ ดีบังเกอร์เขาก็
Friendly, last operator standing.
ระวังนะ ลูกโดดนะ บอกแล้วนะ ลูกซองลูกโดดครับ นัดเดียว นัดเดียวเพียวๆ บอกเลย จุก ถ้าเขาสเต็ปดีปุ๊บเขาหันมาทีเดียวครับ
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
แห้ง ยับ เจออย่างนี้ไปก็จุกสิครับ รออะไรล่ะ ตัวนี้ก็มีครับ ลูกซองที่เป็นลูกโดดคล้ายๆกันครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเดียวกันเลย ไม่ใช่ตัวเดียวกันหรอก ตัวนั้นเป็นตัวผู้หญิง ตัวละครผู้หญิงครับ ไอตัวมือถือเดี๋ยวสลับฝั่งเดี๋ยวจะเลือกให้ดู อันนี้ไม่รู้นะว่าชนะหรือแพ้ อันนี้ก็ต้องดูกันอีกรอบหนึ่ง โอเค เรามียาโดบเพิ่มพลังอยู่ครับ
Be advised, Op four has found a bomb.
ยาโดบเพิ่มพลัง สูดดมทำให้หัวใจเต้นไวขึ้น ก็นั้นก็คือ ใครๆก็รู้อะ แก้วิงเวียนศีรษะคล้ายๆกลายเป็นลม ใช่ยาหม่อง
Ten seconds left.
ขอย้ำนะ ใช่ยาหม่อง ยาดม
Five seconds and counting.
ลูกซองลูกโดด คอยดูปัง
Op four has located a bomb.
นัดเดียวรูเบล
Be ready for hostile action.
เลอร์ มีอยู่สองนัดครับ เดี๋ยวหาว่าผมโกหก เสียงมา
You have been exposed. You are being tracked.
ระแวงระแวง หึ แสงเลเซอร์ รอครับ ระแวงอยู่เนี่ย
Op four, last operator standing.
ระแวงโคตร ไม่หน้าต่างก็ทุบรอบด้านเลยนะ ยังไง ลืมไปแล้วมี skill ครับ
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
นี่แหละเหตุผลที่ผมค่อยเล่นลูกซองของตัวนี้ มันมันโกงเกินไปขนาดผม แง่ผมไม่ค่อยชอบอยู่แล้วไง ลูกซองเนี้ย ต่อให้ทีมไหนเล่นอ่ะ แบบ อยู่ฝ่ายตรงข้ามเราอ่ะ เออ มันดูแล้วแบบ ดูเซ็งๆอ่ะ มันตอบโต้อะไรไม่ได้อ่ะ นัดเดียวก็คือร่วงอ่ะ ประเด็นคูณสี่ด้วยนะ คูณสี่เหมือนปืนธรรมดาที่ยิงพวกนี้เลย อย่างอันเนี้ยง่ายว่า ง่ายทุกตัว ยิงนัดเดียวไงก็โดนอยู่แล้วแหละ นัดแรกอะ ตะกี้ก็เขาเล่นตัวนี้ เขาจะมีปืนเนี่ย เห็นไหม ปืนลูกซองอันเนี้ย
Need to use your drone to locate a bomb.
มันโกงอยู่แล้ว นัดเดียวคือร่วง ตะกี้ ตัวที่สแกนรอยเท้านั้นรอยเขาเจอผมยิง ร่วงแล้วหนึ่ง
Your drone has found a bomb.
คราวนี้สภาพเหมือนเพื่อนชุบ เลยเจอยิงซ้ำไปเลยแห้งไปตามระเบียบ มันเป็นตัวที่โกงอยู่ครับเฮ้ยปืนที่โกงตัวไม่โกงหรอก อยู่กับคนเล่นด้วยว่าคนจะเล่นเก่งไม่เก่ง แต่พอมันอยู่กับคนเล่นเก่งอ่ะโอ้โหไม่ได้ขยับ แบบ โผล่ไปนิดนึงเจอลูกซองยิง
Insertion in ten seconds. Five seconds before insertion.
เหมือนต้องวัด ดวงอ่ะ ว่ามันจะยิงโดนหรือไม่โดน
You've located a bomb.
สะบัดเมาส์ ยิงโดนเราแล้ว
Make your way to its location and defuse it. You must recover the defuser.
เนี่ยเผลอๆผมออกไปอาจผมอาจจะโดนก็ได้เนี่ย
The defuser has been recovered.
ว้าว ถูกตรวจพบ ไปฟัดปึ๊บ
Ready to breach.
ระเบิดไปเลย ปาโดน เข้าไปดู แค่นี้ก็รู้แล้วครับ
The defuser is no longer in your possession.
เปลี่ยนบังเกอร์ ดีมาก
The defuser is now secured.
เข้าไปดูใหม่ครับ ไม่ใช่
Op four last stop standing.
ผมเข้าไปก็คือผมโดนอย่างเดียวเลยดิ
Op four eliminated.
นึกว่าจะนั่งลงมาดู ที่ไหนได้ยืนตั้งลึง เป็นผมผมนั่งออกมาดูนะ ถ้าเป็นผมนะ ถ้ามันไม่มีไอตัวบังเกอร์กันตอนนั้นผมก็ไม่ยืนยิงหรอก ผมนั่งยิงดีกว่า ผมถนัดแนวนั่งยิงอ่ะ ยืนยิงไม่ถนัด มันเป็นเคยตัวมั้ง แล้วแต่ใครถนัดครับ อย่างผมเนี่ยผมเล่นตัวเนี้ยบ่อยมาก แล้วถามว่าตัวโกงไหมโกง ขนาดผมเจอผมยังเครียดเลย
We need to locate a bomb.
จริงๆนะ ลูกซองอ่ะเป็น มันก็โกงหมดทุกตัวแหละ ยกเว้นใครจะเล่นยังไง อยู่กับฝีมือครับ
Your drone has found a bomb.
วาย มาถึงเพื่อนก็หาย ไลน์ไม่ตอบ ไม่กล้าไปเลย ขึ้นไปลูก เออ เพราะแบบนี้เหมือนเคยไปกินส้มตำแล้วไปนั่งกินอยู่อย่างเงี้ย แต่สูงกว่านี้นะ ไปนั่งกิน
Ten seconds.
ก็เป็นที่เย็นๆร้อนๆ โอ้
Five seconds to go.
ถ้าไม่ใช่ในแบบ จะบอกไงล่ะ เปิดพัดลมให้มันก็เย็นอยู่หรอก
You found a bomb.
แต่ส้มตำอ่ะมัน
Make your way to its location and defuse it.
เผ็ด
You have dropped the defuser.
เออ ผม เป็นคนกินเผ็ดไม่ได้ พอมันเผ็ด ปุ๊บก็
The defuser has been recovered.
นั่นแหละ ร้อนตามระเบียบ เหงื่อท่วมตัว รออะไรล่ะ เดี๋ยวอะ วางไว้ก่อน โอเค ขยันด้วยนะ อย่าลืมนะว่าปีนตรงนี้ได้ ปีนตรงนี้ได้มีชัยไปมากกว่าครึ่งแล้ว ระเบิดอยู่ไหนอะตรงไหนวะ ไม่ที่กันงงอ่ะ ก็คือตรงไหนอ่ะ ไอไฟฟ้าที่มัน ที่มันช็อต เนี่ย
You must recover the defuser.
ไม่ไหวแล้ว สาวจะไม่ใช้โดรนเลยเนี่ย โอเค
Down to one friendly. One op four remaining.
ประเด็นนะผมจะ
Op four neutralized. Mission successful.
ว่าแล้ว ว่าแล้วอืม มีข้างล่างข้างบนน่ะจะมาตรงไหนอ่ะโดนหมดทุกแล้วตรงอ่ะ ทำไมผิวดูซิตี้กันหมดทุกคนเลยวะเนี่ย ผมฆ่าได้เจ็ดครับตายหนึ่ง ในความจริงก็สองนั่นแหละ ถ้าเพื่อนไม่ชุบ เอาเลยครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย